บรรยากาศครึ้มๆ ตอนเช้าๆ พี่น้องจ๋า สิตกก็บ่ตก สิหยังก็บ่หยัง ลมว่อยๆ อยู่นี่ล่ะ พี่น้องเอ๋ย ผู้หนึ่งละคองฝนบ่ทันหดสวนอยู่ ทางใดฝนตกแน่ เว้าสู่กันฟังแหน่เด้อ ข้าวออกฮวงแล้วเด้อพี่น้องจ๋า ข้าวออกรวงแล้วสำหรับข้าวเหนียวไก่น้อย ดำไปประมาณเดือนธันวา มกรานี่ล่ะ ถ้าจำบ่ผิดพี่น้องจ๋า คองฝนทานตะวันถ่าฝนอยู่พี่น้องจ๋า แต่ตอนนี้ฝนยังไม่ตก สรุปว่าปลูกถั่วกับทานตะวันหม่องนี้บ่มีหม่องสิย่างพี่น้องจ๋า ไม่มีที่เดินเข้าไปเลย ตอนเช้ากับบรรยากาศถั่ว นี่ต้นถั่วพี่น้องจ๋า ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง นี่ลักษณะหน่วยของเพิ่นพี่น้อง บางต้นมีเครือแต่ไม่ถึงกับยาว บางต้นไม่มีเครือนะคะ ถั่วพุ่มฝักยาว จักสิบอกพี่น้องว่าจังใดเนาะ ถ้าต้นมีเครือแบบนั้นให้พี่น้องถอนถิ่มโลดก็ได้ ถ้าพี่น้องบ่เจ็บใจ ถ้าพี่น้องบ่ซีเรียสก็เด็ดยอดมันออก มันก็ออกข้างเป็นพุ่มคือเก่าเนาะ สำหรับผู้ใดที่ซื้อเม็ดพันธุ์ไป ลักษณะก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้องจ๋า สำหรับผู้ใดที่ซีเรียสอย่าซื้อเด้อ สำหรับผู้ใดบ่ซีเรียสก็ซื้อไปปลูกไว้กิน ตามนี้พี่น้องจ๋า ดูดีๆ ก่อนซื้อนะคะ เป็นถั่วพุ่มแบบนี้เลย